ค่ะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆค่ะ พาวิวอืม เอาวิวมาฝากเพื่อนๆนะคะ เอาวิวมาฝากนะคะ วิวสวย ค่ะ แล้วก็ถนนก็โล่งด้วย เราคือคือคือผ่านมาได้ประมาณหนึ่งก็ถนนก็โล่งมากค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นวิวมันสวยค่ะ ท้องฟ้าแจ่มนะคะ ก็ อยากเอามาฝากอยากแบ่งปันค่ะ เพื่อนๆค่ะอยากแบ่งปันนะคะ ความสวยงาม Orthwanwaan ก็ไม่อยากเก็บไว้คนเดียวหรอกค่ะ เคยถ่ายไว้เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่า พอไปหาค้นค้นหาอันเก่าๆก็ไม่เจอแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยต้องมาหาถ่ายใหม่กันนะคะ เอาเอาวิวที่แบบใหม่ๆ สดๆร้อนๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้คุณเจมส์แกก็ขับรถความเร็วไม่เยอะค่ะ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ประมาณนั้นเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่า อันนี้คือขากลับบ้านนะคะ เราไม่เร่งรีบค่ะ เพราะว่าถ้าขาขึ้นมาวัดนี่ก็จะแบบ เยอะหน่อย ร้อยเก้าสิบสองร้อยประมาณนั้นค่ะ คือ <laughs> เป็นเจ้าถนน แต่ขากลับนี่เราก็สบายๆเพื่อนๆร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแล้วแต่ limit ค่ะนะคะ เห็นวิวสวยดีเพื่อนๆค่ะวิวสวยแบบสว่างไสวท้องฟ้าก็โล่งนะ ท้องฟ้าเปิดน่าดูเลย คือเห็นเมฆก็จริงแต่ว่าเมฆสวยเพื่อนๆแจ่มมากแจ่มมากแจ่มมากนะคะ แจ่มมากมายค่ะ เห็นสวยดีก็เลยอยากให้เพื่อนๆเห็นด้วย เพราะว่า นะ คือถ้าอยู่เมืองนอกอะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราเห็นแดดแบบนี้ท้องฟ้าเปิดแบบนี้คือมัน ทำให้แบบอารมณ์แจ่มใสค่ะ คือคือไม่ซึมเศร้า ถ้าเกิดตื่นเช้าขึ้นมาหรือวันไหนที่อากาศไม่ปลอดโปร่งนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะ มันก็พานให้เราแบบอืม ซบเซาอะไรประมาณนั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่วันนี้ท้องฟ้าเปิดมากเหมือนท้องฟ้าจะเป็นใจให้ใครหลายๆคนนะคะ เปิดอกจากตรงนี้ไปหาตรงโน้น <laughs> จากฟากฟ้านี้ไปหาฟากฟ้าโน้นนะคะเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan คิดถึงเพื่อนๆทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกทุกกำลังใจ ที่เป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan มานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อไปด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ